เขาคอยไม่ได้มันช่องพอมันได้หรอ
นี่ร้านเค้กเพิ่นโทรมาพอด
มาดมอะไรเนี่ย
ี
มันดมมันดมเริ่มจะ
ก็เลยได้จังหวะก็เลยได้จังหวะ
มันดมเริ่มจะเย่งขาแล้ว
ไม่ใช่บอมันเยี่ยวใส่นี่นะ
บอ ดม
ได้เค้กมา
เริ่มจะเย่งขาแล้ว
โอ้มันเยี่ยวใส่แล้วนะมา
นี่
อายุเท่าไหร่แล้วป้าลอง
ไป
ค่ะ
ห้าสิบหก
จะเจ็ดแล้ววะถึงมันเจ็ดแล้ววะ
อ้าว
แน่ไป
เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มามา
มา
มา
เอาพี่ติ๋วมา
มาดูของลูกเจ้านี่
อืม
มาพูดถึงโอ้หน่อย
อู้หนูน่ารัก ลูกชายค่อยก็จริงใจนะ ไม่ใช่จริงโจ้เด้อลูกโอ้นะ
เอาเบอร์เอาเบอร์มาให้หน่อยเด้อเอาเบอร์มาต่างหากลูกโอเจ้าบอกให้ก่อยเอาเบอร์เจ้ามาให้ลูกเจ้าต่างหากเด้อ
เอ อ คือกันแต่อันตุ๊กตากับตัวคนนี่นาหักคือกันแต่
เอามันอยู่ที่คนเลือกลุง
เดี๋ยว
ว่า
จิมมี่มันอยู่ที่คนเลือก
พี่จิมมี่ถ้าเกิดว่าหนูอันนี้เป็นแหว่งนี่คือเลยนี่
เออ เหรอคือเลยบอกโอ้ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วล่ะขอเด้ออันนี้ฮะ
จ้า
อ้าว
ขออันตัวไหนคะ
เหรอ อะ
ตัวหนู
ตั้งใจซื้อซื้อมานี่อยากได้หมู
โอ้ย เป็นตาสังหลายอยากได้หมูวะ
ก็อยากได้หมูเด้อ ก็อยากได้หมูก็อยากได้หมูกับก็อยากได้ตุ๊กตา
โอ้จะเอาอันนี้ด้วยสาม
โอ้สตอรี่
จุดแล้วบอจุดแล้วบอ
ด้วยลูกสาวค่อยเนาะ
ใส่ไฟเลยยังนี่
อันนี้ของใครคะนี่
ลูกไพ่ค่อยนี่
เมื่อยไปตายได้มือนี่หาเบิ่งดู
อันนี้ของน้องกีน้อง
จ้
ฟ้าวหอบ
มาเองหมดไง
า
หืม
ฟ้าวหอบชีวิตขึ้นมา
ของร้านกาแฟ
อันนี้ของกาแฟโกกอ
อ๋อร้านกาแฟ
กาแฟกกอกสตรอเบอรี่เอา
ก อ่
ครับผม
สตรอเบอรี่
า
อันนี้ก็เหมือนโอ้
จริง ๆเนาะ
ไว
เนาะ
้
อันนี้ก็ของพี่ติ๋วค่ะ
อันนี้ของพี่ติ๋วกับป้าพอลล่า
นะคะไอ้นะ
เราโทรมาหาตั้งแต่เช้าเลย
ยานบ่ได้เนาะ
งานเจ้าบ่ได้กิน
บ่
นิวก็เลยว่าเออยากเวียกบันไดเฮ็ดเวียกเบิดมือก็สิซื้อขึ้นมาให้คือเก่า
นาง น้องตุ๊กตาใส่เสื้อเหลืองเหมือนกับมาดามในวันนี้เลย
เนื้อปักอะไรเทียนอยู่นะคะ
เอาซุ่มอยู่ซุ่มดูมาแล้ว ซุ่มดูมาแล้ว
ชุ่มเบิง
ซุ่มดูมาแล้วซ้อม
ชอมเบิงอยู่
ผมเอง
ซ้อมเบิงไว้มาแล้ว
เด้อค่ะ โอ้ยเหือค่อยก็ออกแท้พี่
เหงื่อฟดแล้วนะคะมาดามเพราะว่าเออกำลังใจล้นหลามเลยนะคะ
โอ้พัดลมเดี๋ยวพัดลมเปิดให้เราด้วยเอาพัดลมเปิดต่างหาก
วันนี้เนาะ
จะตื่นเต้นไหมล่ะโอ้ย
เดี๋ยวไปเชิญลุงพลมากินเค้กอีกได้
เอาเอาพอดีได้เป้าก็พอ
อ๋อ
รอบสอง
เอาพอดีได้เป้าก็พอเนาะ
เสียงโทรศัพท์
โอ้ย รอบสามดิ
กิ้งกิ้งกิ้งนะคะ
ครับ
อุ้ยเย็นเลย
อันเหลื่อมๆกับขนมอะค่ะอันเหลื่อมๆนั่น
เท่ากับอันนี้คือเป่ารอบสามแล้วบอกมาดามเนี่ย
เออรอบสาม
จักรอบแล้ว
รอบสามแล้วนะฮะ
แล้ว
อ่า
อยู่ที่บ้านก็รอบหนึ่งเด้
อ๋อ อยู่ที่บ้านแล้วรอบหนึ่ง
อยู่ที่บ้านรอบหนึ่งที่กัปตันไปแล้วก็รอบที่สอง
ไปลงไปแล้วลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไปทางข้างล่าง
เดี๋ยวมันโจะอันนี้มัน
ก็บ้านลุงพล
รอบที่สามเมื่อกี้ก็รอบที่สี่ใช่ไหมคะแม่
ไปอยู่ข้างล่าง ไปนั่นน่ะ
โอ้ยสงสัยอยู่เนาะ
สี่รอบนี้แหละค่ะนะ
รอบสี่แล้ว
เป่าเค้กทอดแจ้งว้
เป่าจนมึนแล้ว
มันเกิดหลายรอบเนาะคนคนเดียวนี่เนาะ
า
เป่าจนงงแล้ว
เกิดหลายรอบ
ก็
วันนี้นะเป่าบ่อย
แม่
ก็เขารักเราเนาะเขาให้เรา
มากแล้วนะฮะ คนรักเราเยอะนะฮะคนรักมาดาม
บอบอบอรักบอได้รัก
เอ้
เยอะ
ย
หมูป่านี่นะ
หมูป่า
อะคุณแม่ คุณแม่ถือ คุณแม่เอ้ยมาวางของแน่ย่านของเฮียเนาะ
อ้าว
พี่ลึกกือกือแล้ว
แม่แต่หูอยู่ตลอดนะคะแม่
หัวใจ
เดียวแล้วเนาะ
ถ้าสิป้าหมูแบกับป้าเรือ
ใส่แมสเด้อเป่าเค้กนะ
แม่แม่มาพูดถึงโอ้หน่อยแม่เอ้ย
เอาแมสใส่ปากกันเด้อเป่าเค้กอ่ะ
เจ้าของวันเกิด
สิเป่าได้อยู่บ่ล่ะบัดนี้
ตลอดเลย
อ้าวนี่ไงที่นาย channel ไงที่ซื้อเสื้อให้นะ
แมสใส่ปากก่อนจะเป่าเค้ก
แม็กคุณนิวนี่เป็นลังแล้วก็เบิดน่ะ
เอาสิเป่าได้จังได๋ใส่
ให้ลูกเป่าแทนเลยปะแม่ก็มีลมเป่าแล้ว
สิใส่แมสสิเป่าได้จังไดบัดนี้
ตาถามาเป่าแทนตาถาเอ้ย
ใครใครจะถืออันนี้ให้ค่อยวะ
มาเป่าแทนเค้กลูกชายเจ้าแม่นี่
ที่ไทยมั้ย ที่ไทยให้
อ่ะมันจะตกได้
นะครับเดี๋ยวเป่าเค้กพร้อมกันเลยนะครับ
ไทยอยู่บ่เนี่ย
Happy Birthday พร้อมกัน
เอาไทยไทยอยู่ไทยอยู่
ได้อยู่อ่ะ
Happy birthday
ก็ยังจุดไม่หมด เนาะ
ไปนั่งลง
โอเค
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นนะคะเพิ่งฮอดเพิ่งฮอด
อยากเป่าแล้วอยากลองแล้วค่ะ
ขอโทษครับ อ่านิกกี้ก็มารอคิวแล้วนะฮะนิกกี้หอมหวนนะฮะ
ตาทาเอาเอากล้องมาเด้
สวยมากเลยนะคะ
นายตาถานะ
จูนนั่งนั่งอยู่พุ่นอ่ะ
อ่ะปิดไฟปิดไฟหน่อยขอแสงสีเสียงลงหน่อย
ตาถาเอากล้องมาถ่ายทางนี้
แสงสีเสียงนะคะมาแล้วจ้า
เปิดแต่ไฟเหลืองไว้ก็ได้เท่า
อลังการโพด
เอามาเอามา
มา
อ้า
Happy
ว
birthday to you Happy birthday to you
อันนี้ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งเนาะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday
Happy birthday
to you
Happy birthday to you Happy
Happy
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to แม่จำลอ ง
แม่จำลองนะคะ
จะเลือกเป่าอันไหนก่อน
ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อเบะเด้
ของไผก่อน
อ
โอ้สามก้อนเลยครับพี่น้อง
แหมไปเรื่อยๆ
มาที่สามก้อนเลยเนาะ
นั่นมีแหงเป่าปะเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ เก่งมากเลย
ของลูกชายคือเป่าแห้งแท้
เป่ามาแล้วห้ารอบนะฮะยังมีแรงนะฮะ
เป่าแห้งเป่าแห้งเหมือนเอ่อ
เอา
เห็นไหมพ่อเนี่ย
ลักหนักๆเด้เขาต้องเป่า
รักหนักๆนะเนี่ย
อ่า
แห
ของใคร้เนี่ยพ่อ
ง
รักหนักๆต้องเป่าแรง
ชื่ออะไรเนี่ยพ่อ
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเบเด้
ของใคร ลูกชายเจ้าน่ะ
ก็ถือว่า
อ
ไผ
เป็น
ให้อยู่กับลูกกับหลาน
ผู้
โอสตอ
เด้อ
เอ่อนะเป็น
รี่นะคะ
นานๆหนังสือไม่
เอ่อ
story
ได้ยังโอ
ๆอันไม่ไม่
ผู้สูงอายุนะแล้ว
Happy นะคะ
ไม่มาดูไม่
ก็เป็น
Happy
มา
ถ้าขอ
birthday โอ้โหเลี้ยง
ไม่
อ่ะ
ศีล
มา
ๆนิกกี้นะฮะ
แล้วนี่มีมี
เป็นเอ่อ
ไม่ห่างเลยนะครับ ได้กลิ่นหอมเค้กนะ
เลี้ยงศีลแล้วนะคะ
ขวัญใจนะของเรา
งามเลยดิ
อย่าไปจับมาได้แล้วมาจับเค้กเด้อ
นะขออภัยที่พูดผิดเมื่อกี้ขออภัยนะครับ
เอ้
เอ่อเป็น
ย
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ยังไม่ได้จับเค้กหรอกค่ะ
อีกหนึ่งคนเนาะ ที่อยู่ที่นี่คุณยายจำลองนะ
ผมเลี้ยงศีลอยู่แล้วแม่เอ้ย
ถอนเลยไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นบุคคล
ค่ะ
รัก
สำคัญคนหนึ่งนะครับที่อยู่ที่นี่นะฮะ
นะครับเค้กก็สวยมากเลยนะครับ
เอามีดให้หน่อย
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน
เอามีดบ่
อันนี้คืออันนี้คือเค้กช็อกโกแลต
มีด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 กับจานพลาสติกก็ได้
อันนี้เค้กนมสดหรือเปล่า
เค้กนมสด
อันนี้เค้ก
ขออภัยนะครับ
อันนี้เค้กนมสดเหมือนกันค่ะ
ก็จะได้ขอให้คุณยาย
โอ้เค้กนมสดสอง
ใช่
จำลองสุขภาพ
อันอันนี้เค้ก
ใช่
ร่างกายแข็งแรงนะครับ
ช็อกโกแลตโอ้ยตัวนี้แพงเลยก้อนเดียวนี่อีโพเอ้ยนี่นี่ก้อนเดียวนี่
มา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 เอาเอาเอาจานพลาสติกนะพ่อ
นี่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 มันห่ออยู่นี่ ผมเอาเอาตัวนี้เด้อ
เอาเร็วๆจับเอาก่อนเลย
ฮะ
ตามสบาย
บอต้องให้เจ้าของคนแล้วจึงให้
เอามีด
เอาเที่ยวนี้คือบ่ให้
แม่ลอง เอาอันนี้ให้ลุงจิมกินหน่อยค่ะ
เที่ยวนี้คือ พ่อให้
ไม่ดึงออกก่อนเราได้ลูกจิมมี่
ดึงกันเลย
เที่ยวนี้คือพ่อให้
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้ตัวนี้ตัว
แน่นมากเลยนะคะ
ตัวนี้ไอ้เจ้าของกาแฟกกอก
ขอแล้ว
โอ้มาแล้วค่ะ
จองหมูจองหมู
เจ้านิกเหมือนจะอยากจองด้วยนะเนี่ย
จองแล้วค่ะ
มันมีมีดสีชมพูอยู่นะอยู่ไหน
เป็นวันเกิดคุณยายจำลองอีกหนึ่งปีเนาะวันนี้เป็นปีพิเศษนะครับ
เสือพาไปมีสีชมพูอยู่ไหน
เจ้านิกลองกินอยู่
ก็มูแม่แม่
อันท้ายเอาเอา
ปาด
ตอนท้ายใครปาดเมื่อกี้เนาะ
แม่ป่าสุดท้ายแล้วก็หมอหนุ่มมาไปค่ะ
อ้าวหมอหนุ่มมาไป
จองตัวยืนจะกล้า
บ้านี่พ่อดึงให้ผมเลยนี่
มีดสีชมพู
กำลังแกะเค้กอยู่เนาะ
โอ้มันกระเหนียนอยู่ด้วยหลัง
เอออหยังแมนอยู่บ่ล่ะแมนอีหลี
เอาถุงเงินนี่ล่ะ
นี่แหละของแท้เลยนี่
ถุงทอง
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 เอาเอาเอาตัวเอาตัวตัดธรรมดาได้ไหมเท่า
อ่าเจ้าของวันเกิดแก้ให้ไหม
นี่น่ากับโบราณ
เกะให้หน่อยค่ะ
มีดมีดเอาให้เลยเดี๋ยวสา
เป็นท้องละ
บ้านนาค่ะแต่เสือนี่
ติดกัน
เสือนั่งแล้วนะคะ
ติดกันยังไง
โอ้ยนั่งรอคิวแล้วนะมีส่วนร่วมตลอดนะฮะเดี๋ยวก็นี่เด้
มีอันนี้ มีธรรมดาเราก็ไม่มี
ทุกครั้งนี่
เอายังตายสะเบะ
อ๋อเอาเอานั่นแหละได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็หันไปทาง
ทองจริงๆเนาะทองด
ช็อกโกแลตพ่อ
ครับก็เป็นคนถือกล้องคุณยายจำลองนะครับทุกคน
แม่แม่แม่
โอ้ยถ้ามีดอันนี้ก็ได้กินสตรอเบอรี่ไม่มีดแม่นผู้ใดเอามีด
แม่แม่แม่พูดถึงโอ้นิดนึงแม่
อ๋อขอให้ลูกมีความสุขความเจริญเด้อที่คิดถึงแม่ไม่เคยลืมค่ะ แม่ก็ดีใจ นี่เอามาแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็มาถ่ายตรงนี้
เอามีดไหม
ของแม่นี่
พ่อพ่อด้วยพ่อพูดถึงโอ้หน่อย
ได้แล้วน้องนิว
ำขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะ แล้วก็สุขภาพก็ให้แข็งแรง คิดอะไร คิดยังไงก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะ
เฮ้ยอย่าบอกว่า
ใหญ่สวัสดีค่ะ
เก่งขนาดเลยเขาบอกว่า
ว่าไม่เก่งหรอก
สาธุสาธุ
แต่แต่ว่า
อยากกินด้วยค่ะนิกกี้น่ารักมากเลยนะคะ
โอ้ยกับกับคือไปละ
มันกินบ่ได้มันเป็นตุ๊กตา
ผมนึกว่านึกว่ามันกินได้
กินอะไรนี่
กินเลยเค้กก้อนนี้
กินเลยค่ะกินเลย
สวยเนาะ
มันสวยงาม
เขาประดับประดา
อ๋อแม่ขี่รถกลับค่ะลูกแม่เอารถไฟฟ้ามา
น้ำหนักไม่ไหวถ้านั่งหลายคนอ่ะ
มันจะหัก
นิกกี้ก็นั่นค่ะ
ถ้างั้นให้
โอ้ยมานั่งอันเดียวก็เล็ก
ไม่อยากจะกินเลย ขอให้พี่ติ๋วนะมีสุขภาพแข็งแรงเด้อวันนี้นะยายก็ดีใจมาก ๆ เลยพี่ติ๋วกับพี่เอ่อพี่ติ๋วกับพอล่าจัดงานวันเกิดให้ยายส่งเค้กมาสวยๆงามๆเสื้อนี่เหมือนชุ่มบึงเลยเนาะเจ้าชุ่มบึงคอยอยู่บ่
สวยมาก
แล้วอันนี้ก็คุณนิวค่ะสตรอเบอรี่ค่ะปาดเลยเอาไปใส่เลยวะ
ก็เลยเลือกเป็นหัวใจมา
โอ้โห
โอ้คุณกี่ให้น้ำด้วยนะคะ
สวยงาม คุณหญิงนะคะ
น้ำยังสีฟ้าฟ้าๆ
คุณหญิง
อันนี้นะอะไรนี่
เอาโอ้มาช่องแม่ด้วยนะนี่
อะไรลูกโป่ง
โอ้สตอรี่มาช่องแม่แล้วนะคะ สาธุครับ สาธุครับ โอ้บอกว่าสาธุครับ สาธุครับนะคะแม่ลอง
จ้า
โอ้มาแม่ค่ะ ก็ขอให้โอ้จงมีความสุขนะคะความเจริญนะคะ
ไม่เคยลืมโอเด้อไปกินอันหอยยำน่ะ
แม่คิดถึงโอ้มาเร็วๆเด้อเด้
เลดู ดูของเด
อ
บอกเบอร์ให้ลูกเจ้าเนี่ยนะบอกเบอร์เนี่ยนะลูกอยากได้เบอร์นะบอกเบอร์
ดูของยาย เอา
มาส่วนตัวของ
โทรให้โอ้นะ
นี่ไหน
แม่จำลอง
โอ้เด้อบ่
เออ บอกเบอร์ผ่านนี่เลย บอกได้อยู่บอก
บอกบอกเบอร์ใครจ๊ะ
บอก
โอ้อยากได้เบอร์นะแม่
เบอร์ยายลองบอก
ศูนย์ ศูนย์
จดเอาเด้อโอ้เด้อ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีจังเลยนะคะ
เอาเอาหลอดไปไหมลูก
ขอให้ยายลองมีความสุขนะคะ
ศูนย์แปดสามตัว เบอร์ยาย มันได้อยู่ไหนเพราะว่า
มามาแล้วค่ะแม่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาโทร
แม่บอกเลยค่ะ เบอร์อะไรคะเดี๋ยวแม่
บอกเบอร์เลยบอกเบอร์เลยเพราะว่าเขาถามนิวอยู่นิวกับบรูเบอร์แม่
มาบอกมาค่ะแม่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามนะคะ
ไม่รู้มันจำได้หรือเปล่า
เก้าเก้าเจ็ดแปดคือว่าบ่
ศูนย์แปดสามเก้าเจ็ดแปดจำได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิวหันให้ดีกว่าเนาะมันจังบ่ติด
นี่แม่นอยู่บ่วะสิ
อย่าอย่าไปมั่วนะ
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ด
ไปใกล้ยายลองพูดดีกว่านะคะ
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งศูนย์
ต้องชัวร์ๆนะ
ศูนย์แปดสามเก้าแปดเจ็ด
ศูนย์แปด
แปด
ข้อยก็จะลืมแล้ววะ
เอาแม่จำไม่ได้แล้วค่ะ
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ อ๋อ ตามนี้นะคะ
คือแม่ให้โอ้ไปเพราะว่าแม่ไป อ่า โอ้เขาเติมเงินให้แม่ไง
อืม
เออก็เข้าไปดูตรงนั้นนะเขา
โอ้ไม่มีเบอร์บอกลูกบอก
เราก็อาจจะลืม
บ่มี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 
ไม่ไม่เขา
เดี๋ยวแม่ลองทำคลิปอยู่บอกค่ะแม่
เขาเคยเติมเงินให้
เดี๋ยวให้แม่ลงคลิปแล้วค่อยหาก็ได้ค่ะ
ฮะ ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งศูนย์
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าแปด
สองห้า
สองห้าหนึ่งศูนย์
สองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ
เออไลน์นี่เบอร์ไลน์นี่แหละ เบอร์โทร
เบอร์ไลน์ add ไลน์ได้เลยนะคะ สุขภาพแข็งแรง เด้อยายรอง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจ้านะคะประกอบนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะศูนย์ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งศูนย์
อืม
อ่ะแม่เจ้าแจก
นะคะใช่ไหมคะแม่
เจ้าแจกอ่ะเดี๋ยวนิ้ว
แม่นอยู่บอกค่ะแม่ร่อง
เดี๋ยวนิ้วตัดให้จังบ่มีอันนั้น
หืม นี่หยัง
ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งศูนย์มันบอกคะ
จ้า
ค่ะตามนี้เลยค่ะปักหมุดแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณนัชชานะคะตองแปดนะคะ สีเสื้อยายจำลองสวยจังเลยนะคะ ต้นอ้อบ่ค่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องเราเป็นอะไรแล้วนี่ตัวนี้
ตามนี้เลยนะคะบังบังบัง
มี คอมเมนต์มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้
โอ้ช็อกโกแลตนะคะ
เอาวางไว้นั่นก็ได้จะถามมาตักอันนี้ให้เขาก่อน
ตัดเลยเค้กนึกปลาทะเลมันจังบ่ติดกล้องมันจังบ่ติดนั่นนะเนาะ
เสิร์ฟเลยไปมา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่
มันไม่เห็นเฮาไรไปตั้งอยู่โน้นก็ดีแล้วโอ้
มายาวีนะคะ Happy birthday นะคะยายรองส่งหัวใจรัวๆนะคะ
เห็นอยู่บ่นานเห็นยายอยู่บ่นานนาน
เห็น ค่ะเห็นอยู่จ้า
ครับก็ขอจบไว้
คุณนัชชานะคะ Happy birthday ยายรองนะคะแปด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 นะคะ เลขมงคลก็คือเลขแปดนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับก็ขอจบ
มันมีสองอันสองอันนี่สองอันสองอันสามอันเลย
อ้าวพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ วันเกิดแล้วก็อนุโลมนะคะเนาะเพราะว่าบ้านนี้ก็เป็นคนบ้านเราทั้งหมดค่ะไม่มีใครนะคะ อันนี้คนพื้นที่นะคะ
ไปให้แม่ผู้ใหญ่
ว่าไงอะไม่มีคนแขกไม่มีนอก
สวัสดีค่ะแม่ออฟคุณสันรัตติพัฒน์นะคะ
ตักใส่จาน
ขอบคุณค่ะเรนะคะ
แล้วก็เอาไปให้ลุงพลด้วยนะ
สักพักก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ
เออนี่ไปให้ลุง
แล้วก็กินเค้กเป็นธรรมดาค่ะอันนี้คนบ้านๆเราทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครที่ไหนไม่มีใครคนอื่น
อยากได้นี่
หยาม
คนบ้านกกอกทั้งหมดเลยนะคะ
ไล่พี่กี้ด้วยไล่พี่กี้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โอ้ยเละหมดแล้วเนาะ
ไม่เล่นนะลูกนะ
จิรนุชนะคะ
โอ้ยโอ้โห ดูมันสะบัดสะบัดดูไอ้กี้กี้มันนี่
สี่พันไลค์ก็จะลงเลยนะคะ
อะอะ
สามพันหก
เอาเอาให้คนอื่นก่อนได้
ว่านี่ไง
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปนั่ง
ทำอะไรมาเนี่ยนะ
เอาตุ้มตาม
จินตนานะคะว่า
ผู้ใหญ่ได้น้ำหรือยัง
Happy birthday ด้วยเค้กนะคะหกชิ้นหกก้อนหก
ได้แล้วบอก
โอ้
อ้าวความหมดละค่ะ
ตีลังกาเลยเนาะ
จากเอ็ดพโลเนาะโอ้
มันตีลังกา
ย
สวัสดีจ้าแม่ออฟกกอกน่ารัก
ตุ้มตาม
มีความ
โอ้ตีลังกาเนาะ
เด้อค่ะเอสซี่
โอ้มาไล่มาไปแน่ดูอันนะ
มีแต่อาวุโสทั้งนั้นนะคะจ้าแม่ใหญ่หัวเราะอีกครับหัวเราะ
นิวก็เอาไปให้พ่อกับแม่ด้วยนะ
ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าคนไม่
เอาใส่ถุง
มีค่ะนี่จะมาชุมนุมอะไรก็ไม่มีมีแต่นิกกี้นี่แหละครับ
แบ่ง
แบ่งแล้วก็
แบ่งให้พ่อเลย
แบ่งไปให้ลุงกับป้า
เออยังน่ะเอาไปค่อยยังน่ะเอาไป
จะไป
เพราะว่าลุงก็ให้ค่อยก้อนหนึ่งเค้กนะ
ใครยังไม่ได้น้ำครบแล้วเนาะครบแล้ว
ได้เหรอคะ ก็เหลือไม่เยอะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่ถึงสิบนะคะ ตรงนี้เนาะ
อืม
มุมไผ่มุมมันเลยสิ
จองจองค่ะมุมไผ่มุมมั่นค่ะ
ไม่มีดราม่าดราแม่นะครับ
ไม่มีมาม่าเด้อค่ะ
เลก็หยิบเอาอยากได้แล้วก็เอา
กินเด้อค่ะเด้อ
แต่ยำยำนะ
มีแต่ยำยำๆค่ะ
ช้อนให้แล้วช้อนให้แล้ว ไม่เห็นเลยช้อนเนี่ย
อยู่ไปนั่งกินอยู่ลูกอยู่นี่นี่
ตักเลย
ไปนั่งกินดีๆนี่นี่นี่เก้าอี้นี่มา
อ๋อมันเป็นยังค่ะให้เพิ่นปูนะคะ
ช็อกโกแลตนี่
เฮ้าเด้อล่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะยายจำลอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
รถก็เสียอยู่ข้างโค้ง
รถไฟ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ทีมพอลีนี่ครับ
มาแล้วบอกคะยังบอก
ย่างอยู่โค้งครับ
เดี๋ยวอันนี้ไปให้
รถในบอกรถใน
ในบุที่เสีย
เฮ้ยเอาปาดอีกเลยนี่มันใหญ่โพดบ่
ตรงที่ไกลปราสาท
เออภาษา
อืมปาดอีก เพราะว่าเละเอาอันชองอันเลยบ่
กินหมดอยู่
โอ้กินเบิดชะกอน
โอ้ย
กินชะกอนลูก
กินสองสนิทเนาะ
ไม่ มันกินอันเดียวแล้วมันจะเบิ้ลสอง
อันนี้เจ็ดอันนี้ใครเนี่ย
ของไรลมนะคะลม
นี่ไงนี่
ค่อยๆลง
อ้าว
นายแยกเอาไปให้ลูก
ฝากอวยพร
ฮะ
ด้วยค่ะ
มันเราจะกินเมดจ่ายเลย
ขอให้แม่จำลอง
เดี๋ยวยังไม่แจกได้
ขอให้แม่จำลอง
โอ้มื้อนี้เขากินเนี่ยไม่ต้องขอเอาเลย
ลำบาก
เอาเลย เพราะว่าเอามาให้กินค่ะ
จักเอาลูก
อืมกินเลยค่ะขอจบโอ้โหขอจบคลิปแค่นี้นะคะ